อยากให้อาจารย์มุสตาฟานะครับได้ เล่าให้กับพี่น้องฟังนิดนึงครับว่าเป้าหมายของการจัดตั้งโรงเรียนศาสนูปถัมภ์แห่งนี้นะครับเป้าหมายสูงสุดเลยเนี่ย มีอะไรบ้างครับ
เป้าหมายอันยิ่งใหญ่คือให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบี เรียนกุรอานแล้วก็เรียนซุนนะห์นบี
ครับ
ผมยืนคุยกับอาจารย์ดิเรกครูฮัมซะห์ สองสามคนเขาบอกว่า เป้าหมายอันยิ่งใหญ่คือให้นักเรียนเนี่ยได้แปลกุรอานได้แล้วก็เข้าใจหะดีษเข้าใจซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
ครับครับในสมัยที่อาจารย์มุสตาฟาสอนในปี
แล้ว
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีแรกที่มีการก่อตั้งเนี่ย นักเรียนในยุคนั้นเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก แปดสิบ คนนะครับแล้ว
มีประมาณแปดสิบคนใช่ครับ
ครับวันนี้ก็มีศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่งเนี่ย